ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น พระสุตตันตปิฎก ความหมายของพระสุตตันตปิฎก พระสุตตันตปิฎก ประมวลพุทธพจน์ หมวดพระสูตร คือ พระธรรมเทศนา คำบรรยายธรรมต่างๆ ที่ตรัสยักเยื้อง ให้เหมาะกับบุคคลและโอกาส ตลอดจนบทประพันธ์ เรื่องเล่า และเรื่องราวทั้งหลายที่เป็นชั้นเดิม ในพระพุทธศาสนา แบ่งเป็น5นิกาย เรียกย่อหรือหัวใจว่า ทีมะสังอังขุ คือ 1. ทีฆนิกาย ชุมนุมพระสูตรที่มีขนาดยาว34สูตร 2. มัชฌิมนิกาย ชุมนุมพระสูตร ที่มีความยาวปานกลาง152สูตร 3. สังยุตตนิกาย ชุมนุมพระสูตรที่จัดรวมเข้าเป็นกลุ่มๆเรียกว่าสังยุต11ตามเรื่องที่เนื่องกัน หรือตามหัวข้อ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องรวม56สังยุต มี 7,762 สูตร 4. อังคุตตรนิกาย ชุมนุมพระสูตรที่จัดรวมเข้าเป็นหมวดหมวด เรียกว่านิบาต11ตามลำดับจำนวนหัวข้อธรรม รวม11นิบาต หรือ11หมวดธรรม มี 9,557 สูตร 5. ขุททกนิกาย ชุมนุมพระสูตร คาถาภาษิต คำอธิบาย และเรื่องราวเบ็ดเตล็ด ที่จัดเข้าใน4นิกายแรกไม่ได้ มี15คัมภีร์ พระสุตตันตปิฎก 25 เล่ม 1. ทีฆนิกาย 3 เล่ม เล่ม 9 ศีลขันธวรรค มีพระสูตรขนาดยาว 13 สูตร หลายสูตรกล่าวถึงจุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีล เล่ม 10 มหาวรรค มีพระสูตรยาว 10 สูตร ส่วนมากชื่อเริ่มต้นด้วยมหา เช่น มหาปรินิพพานสูตร มหาสติปัฏฐานสูตร เป็นต้น เล่ม 11 ปาติกวรรค มีพระสูตรยาว 11 สูตร เริ่มด้วยปาติกสูตร หลายสูตรมีชื่อเสียงเช่น จักกวัตติสูตร อัคคัญญสูตร สิงคาลกสูตร และสังคีติสูตร 2. มัชฌิมนิกาย 3 เล่ม เล่ม 12 มูลปัณณาสบั้นต้น มีพระสูตรขนาดกลาง 50 สูตร เล่ม 13 มัชฌิมปัณณาสบั้นกลาง มีพระสูตรขนาดกลาง 50 สูตร เล่ม 14 อุปริปัณณาสบั้นปลาย มีพระสูตรขนาดกลาง 52 สูตร 3. สังยุตตนิกาย 5 เล่ม เล่ม 15 สคาถวรรค รวมคาถาภาสิทธิ์ที่ตรัสและกล่าวตอบบุคคลต่างๆ เช่น เทวดามาร ภิกษุณี พราหมณ์ พระเจ้าโกศล เป็นต้น จัดเป็นกลุ่มเรื่องตามบุคคลและสถานที่มี 11 สังยุต เล่ม 16 นิทานวรรค ครึ่งเล่มว่าด้วยเหตุปัจจัย คือหลักปฏิจจสมุปบาท นอกนั้นมีเรื่องธาตุ การบรรลุธรรม สังขารวัฏ ลาภสักการะ เป็นต้น จัดเป็น 10 สังยุต เล่ม 17 ขันธวารวรรค ว่าด้วยเรื่องขันธ์ห้าในแง่มุมต่างๆ มีเรื่องเบ็ดเตล็ด รวมทั้งเรื่องสมาธิและทิฏฐิต่างๆ ปะปนอยู่บ้าง จัดเป็น 13 สังยุต เล่ม 18 สลายตนวรรค เกือบครึ่งเล่ม ว่าด้วยอายตนะ 6 ตามแนวไตรลักษณ์ เรื่องอื่นมีเบญจศีล ข้อปฏิบัติให้ถึงอสังขตะ อันตคาหิกะทิฏฐิเป็นต้น จัดเป็น10สังยุต เล่ม 19 มหาวรรค ว่าด้วยโพธิปักขิยธรรม 37 แต่เรียงลำดับเป็นมรรค โพชฌงค์ สติปัฏฐาน อินทรีย์ สัมมัปปธาน พละ อิทธิบาท รวมทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องเช่น นิวรณ์ สังโยชน์ อริยสัจ ฌาน ตลอดถึงองคุณของพระโสดาบัน และอานิสงส์ของการบรรลุโสดาปัตติผล จัดเป็น 12 สังยุต พึงสังเกตว่าคัมภีร์นี้ เริ่มต้นด้วยการย้ำความสำคัญ ของความมีกัลยาณมิตร เป็นจุดเริ่มต้นเข้าสู่มรรค 4. อังคุตตรนิกาย 5 เล่ม เล่ม 20 เอกะทุกกะ ติกะนิบาต ว่าด้วยธรรมหมวด 1 หมวด 2 หมวด 3 รวมทั้งเรื่องเอตทัคคะ เล่ม 21 จตุกะนิบาต ว่าด้วยธรรมหมวด 4 เล่ม 22 ปัญจกะ ฉักกนิบาต ว่าด้วยธรรมหมวด 5 ถึง 6 เล่ม 23 สัตตกะ อัฏฐกะ นวกะนิบาต ว่าด้วยธรรมหมวด 7 หมวด 8 หมวด 9 เล่ม 24 ทัศกะ เอกาทัศกะนิบาต ว่าด้วยธรรมหมวด 10 หมวด 11 ในอังคุตตรนิกาย มีข้อธรรมหลากหลายลักษณะ ตั้งแต่ ทิฏฐธรรมิกถะ ถึงปรมัตถะ ทั้งสำหรับบรรพชิต และสำหรับคฤหัสถ์ กระจายกันอยู่โดยเรียงตามจำนวน 5. ขุททกนิกาย 9 เล่ม เล่ม 25 รวมคัมภีร์ย่อย 5 คือ ขุททกะปาฐะ ในวงเล็บ บทสวดย่อยๆ โดยเฉพาะมงคลสูตร รัตนสูตร กรณียเมตสูตร ธรรมบท ในวงเล็บ เฉพาะตัวคาถาทั้ง 423 วงเล็บปิด อุทาน ในวงเล็บ พุทธอุทาน 80 วงเล็บปิด อิติวุตตกะ ในวงเล็บ พระสูตรที่ไม่ขึ้นต้นด้วย เอวัมเม สุตัง แต่เชื่อมความเข้าสู่คาถาด้วยคำว่า อิติ วัจจติ รวม112สูตร วงเล็บปิด และสุตตนิบาต ในวงเล็บ ชุมนุมพระสูตรชุดพิเศษ ซึ่งเป็นคาถาล้วน หรือมีความนำเป็นร้อยแก้ว รวม71สูตร วงเล็บปิด เล่ม26มีคัมภีร์ย่อยที่เป็นคาถาล้วน4คือ วิมานวัตถุ ในวงเล็บ เรื่องผู้เกิดในสวรรค์อยู่วิมาน เล่าการทำความดีของตนในอดีต ที่ทำให้ได้ไปเกิดเช่นนั้น85เรื่อง วงเล็บปิด เปตวัตถุ ในวงเล็บ เรื่องเปรตเล่ากรรมชั่วในอดีตของตน51เรื่อง วงเล็บปิด เถรคาถาในวงเล็บ คาถาของพระอรหันตเถระ264รูป ที่กล่าวแสดงความรู้สึกสงบ ประณีต ในการบรรลุธรรมเป็นต้น วงเล็บปิด เถรีคาถา ในวงเล็บ คาถาของพระอรหันตเถรี73รูป ที่กล่าวแสดงความรู้สึกเช่นนั้น วงเล็บปิด เล่ม27ชาดกภาคหนึ่ง รวมคาถาแสดงคติธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัส เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติ และมีคาถาภาษิตของผู้อื่นปนอยู่บ้าง ภาคแรก ตั้งแต่เรื่องที่มีคาถาเดียว วงเล็บ เอกนิบาต ถึงเรื่องมี40คาถา วงเล็บ จัตตารีสนิบาต รวม525เรื่อง เล่ม28ชาดกภาคสอง รวมคาถาอย่างในภาคหนึ่งนั้นเพิ่มอีก แต่เป็นเรื่องอย่างยาว ตั้งแต่เรื่องมี50คาถา วงเล็บ ปัญญาสนิบาต ถึงเรื่อง มีคาถามากมายวงเล็บมหานิบาต จบลงด้วยมหาเวสสันดรชาดก ซึ่งมี 1,000 คาถา รวมอีก22เรื่อง บรรจบทั้งสองภาคเป็น547ชาดก เล่ม29มหานิเทศ ภาษิตของพระสารีบุตร อธิบายขยายความพระสูตร16สูตร ในอัฏฐกวรรค แห่งสุตตนิบาต เล่ม30จุลนิเทศ ภาษิตของพระสารีบุตร อธิบายความพระสูตร16สูตร ในปารายนวรรค และขัคควิสานสูตร ในอุรัควรรค แห่งสุตตนิบาต เล่ม 31 ปฏิสัมภิทามรรค ภาษิตของพระสารีบุตร อธิบายข้อธรรมที่ลึกซึ้งต่างๆ เช่นเรื่อง ญาณ ทิฏฐิ อานาปานะ อินทรีย์ วิโมกข์ เป็นต้น อย่างพิสดาร เป็นทางแห่งปัญญาแตกฉาน เล่ม 32 อปทานภาคหนึ่ง คาถาประพันธ์แสดงประวัติ โดยเฉพาะในอดีตชาติ เริ่มด้วยพุทธอปทาน ในวงเล็บ ประวัติของพระพุทธเจ้า ปัจเจกพุทธอปทาน ในวงเล็บ เรื่องราวของพระปัจเจกพุทธเจ้า ต่อด้วยเถระอปทาน ในวงเล็บ อัตตประวัติแห่งพระอรหันตเถระ เรียงลำดับเริ่มแต่พระสารีบุตร ตามด้วยพระมหาโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ พระอนุรุทธะ พระปุณณะมันตานีบุตร พระอุบาลี พระอัญญาโกณทัญญะ พระปิณะโทลภาระทวาชะ พระขทิระวนิยเรวตะ พระอานนท์ ต่อเรื่อยไปจนจบภาคหนึ่ง รวมพระอรหันตเถระ 410 รูป เล่ม 33 อปทานภาคสอง คาถาประพันธ์ แสดงอัตตประวัติพระอรหันตเถระ ต่ออีกจนถึงรูปที่ 550 ต่อนั้น เป็นเถรีอปทาน แสดงเรื่องราวของพระอรหันตเถรี 40 เรื่อง เริ่มด้วยพระเถรีที่ไม่คุ้นนาม 16 รูป ต่อด้วยพระเถรีที่สำคัญ เรียงลำดับคือ พระมหาประชาบดีโคตมี พระเขมา พระอุบลวรรณา พระปตาจรา พระกุณฑลเกสี พระกีสาโคตมี พระธรรมทินนา พระสกุลา พระนันทา พระโสนา พระภัททกาปิลานี พระยโสธรา และท่านอื่นๆต่อไปจนจบ ครั้นจบอปทานแล้ว ท้ายเล่ม 33 นี้ มีคัมภีร์พุทธวงศ์ เป็นคาถาประพันธ์ แสดงเรื่องของพระพุทธเจ้าในอดีต 24 พระองค์ ที่พระพุทธเจ้า พระองค์ปัจจุบัน เคยได้ทรงเฝ้า และได้รับพยากรณ์ จนถึงประวัติของพระองค์เอง รวมเป็นพระพุทธเจ้า 25 พระองค์ จบแล้ว มีคัมภีร์สั้นๆชื่อ จริยาปิฎก เป็นท้ายสุด แสดงพุทธจริยาในอดีตชาติ 35 เรื่อง ที่มีแล้วในชาดก แต่เล่าด้วยคาถาประพันธ์ใหม่ ชี้ตัวอย่างการบำเพ็ญบารมีบางข้อ พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า พระไตรปิฎก มีเนื้อความทั้งหมด 84000 พระธรรมขันธ์ แบ่งเป็นพระวินัยปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์ และพระอภิธรรมปิฎก 42,000 พระธรรมขันธ์ ความหมายของพระสุตตันตปิฎก จบ